อ่าเอาเลยเว้ยวันนี้มาสยามพารากอนนะครับ นี่แป้ง นานแปะเข้าไป นี่ ได้แล้ว อ่า เป็น ไส้ชีส แล้วก็นี่เชฟอินเดียนะ จากอินเดียใช่ไหมโอ้โหสวัสดีครับด้วยโอ้ยอินเดียป่ะอินเดีย อินเดียอินเดีย เอ๊ อ่า ดูนะแป้งนานกำลังจะพอง นี่เตาทันดูนะ นี่เตาโบราณนะครับของประเทศอินเดียเลย ยกมาอยู่ที่สยามพารากอนแล้ว นี่ผมจะมาแดกอาหารอินเดียวันนี้ที่พารากอน นี่แล้วมาเชฟโซ ตัวแป้งนานนะไม่ใช่แป้งโรตีนะแปะ
Garlic naan.
แปะอ่าแปะเข้าไปป้าเขาให้ อ่า นี่ก็เป็นแกง จากสไตล์อินเดียนะครับชื่อร้านนี่ Royal India นะ เดี๋ยวเราจะมาแดกอาหารอินเดียกันวันนี้ โอ้ อินเดียแท้ๆเลยเพราะว่าเชฟก็เป็นอินเดีย มาละไอ้ โรตีของโกงนี่อะไรฮะนี่อะไรนี่อะไร แพะ
เผ็ด
ขาแพะอะไรนะแพะแพะโอเคแพะ อ่าโอเคแพะแล้วก็เอาได้ยังนี่เอามาเลย เอาเลย
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกยังไม่สุกอ่ะลองสุกก่อน อ่า เดี๋ยวออกมา แล้วก็มีเตา ข้างล่าง เอาละ เอาละเกี่ยวมาละโอ้ ปึ๊บ ทาด้วยอะไรฮะน้ำมัน
ไม่น้ำมันนะเป็นเนยฮะ
อ๋อเนยเนย อ้าวแล้วก็อะไรต่อ สับ เคาะเอาให้เคาะเอาให้ ปึ๊บได้แล้วนี่กินคู่กันใช่ไหมเอามาเลยยกมาเสิร์ฟเลยมาเลย เอาละไปแดกกันครับบนโต๊ะ นี่เลย นี่ยายต้อย รอแดกอยู่แล้ว ปึ๊บ อ่ะ นี่เป็นเนี่ยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยนี่เป็นอะไรนะชุดนี้
อันนี้เป็นเซตทาลี่ค่ะ non-veg thali
คารี่มีอะไรบ้างเนี่ยนี่ขนม
ขนมเป็นกุหลาบจามุนค่ะ อันนี้เป็น mix veg
เออ
ผักรวม chicken tikka masala prawn curry biryani rice
อันนี้
chicken tikka masala rogan josh
อันนี้คือขาแพะ
แพะค่ะ
อ๋อนี่
แล้วก็จะเป็นชีสนาน
ชีสนานอ่ะอ่า เดี๋ยวเราจะมาวันนี้มาซัดอาหารอินเดียนะครับ ที่พารากอน อินเดียแบบอินเดียแท้ๆเลย เพราะว่าต้องบอกว่าเขาเป็นเชฟก็มาจากอินเดียอุ้ยอันนี้เป็นแป้งอะไรเนี่ย
นี่เป็นแป้ง
อย่างนี้ชุดนี้เท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยเก้าสิบห้าบาท
สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่เนี่ยนี่แป้งอะไรเนี่ย น่ากินมาก
แป้งนานค่ะ กาลิกนาน
นาน กาลิกนานก็กระเทียมนั่นเอง นี่วิธีแดกเขาก็อย่างนี้เลยอุ้ยร้อนๆเลยนะอันนี้แกงไก่ซัดกับแกงไก่ก่อน อินเดียนี่เขาต้องมือกิน มือกินมือแดก แกงไก่อ๋อโอ้ร้อนดูความร้อนเนี้ยอืมอืมเครื่องเทศแรงมาก เหมือนไปอยากที่อินเดีย ผมยังไม่เคยไปนะอินเดียเพราะว่ามีหลายคนเขาก็ไปมาแล้วก็ชวนผมไปด้วยแต่ผมยังไม่ได้ไปก็มาแดกที่นี่ก่อนแล้วกัน ที่สนามพารากอนชั้นจีเนี่ย นี่เป็นแกงแพะมาอืมอืมเฮ้ยแพะอร่อยเว้ยอืมนี่เนื้อแพะกินกับนานชีสอันนี้ชีสแดกกันอย่างนี้อืมอืมอืมอร่อยอืมลองไหมแกงไก่คุณต้อยไม่กินใช่ไหมคุณต้อยเขา
เขาว่าเครื่องเทศจัดจ้าน
จ้านอยู่จ้านจริงคุณต้อยเขาเดี๋ยวรอกินทีหลังอินเดียเนี่ยเขาต้องแดกมือนะนี่เลยอืมอืมผมชอบแกงแพะมากกว่าแกงแพะเขาบอกว่าเครื่องเทศมาเต็มอ่ะ
กรอบไหม
แล้วก็ไม่ไม่สาบไม่สาบเลยนี่ก็เป็นแกงกุ้งลองแกงกุ้งหน่อยมีกุ้งด้วย อืม เขาคล้ายไก่ ให้มันข้าวข้าวข้าวอินเดียเขา เม็ดจะยาวๆหน่อย จะไม่ได้เหมือนข้าวบ้านเรา นี่แกงไก่ โอ้ย อืม อันนี้อร่อยว่ะ แป้งไอ้ แกงแพะ ไม่สาบไม่สาบไม่สาบมาก คือมันมีกลิ่นของแพะอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหสาบจนแดกไม่ได้อะ แต่เครื่องเทศเขาหอมมาก คือต้องบอกว่า อาหารอินเดียเนี่ยมันเป็นเขาเด่นเรื่องเครื่องเทศมากนะครับ เขาจะมีเครื่องเทศเฉพาะตัวของเขา อืม อืม คนไทยกินได้เลยรสชาติเนี่ยไม่ได้แบบ กินยากอะไรอ่ะ เนี่ยแพะเขาก็นุ่มดิ เจ้าของร้านฝากมาบอกว่า อุ้ยมาแล้วนี่อะไร
แลมบริยานี่หรือข้าวหมกแพะค่ะ
ข้าวหมกแพะเหรอโอ้โหเฮ้ย
ค่ะ
ไม่เหมือนข้าวหมก ที่เคยกินมาเลยอ่ะเราต้องลองละอันนี้ ต้องลอง เจ้าของร้านฝากมาบอกว่า ใครที่มากินที่คือต้องบอกว่าร้านเนี่ยขอกระดาษทิชชู่หน่อยดิ ร้านเนี่ยเก่าแก่นะฮะเป็นร้านที่ เอ่อเปิดมาแล้วห้าสิบห้าปีนะครับ สาขาดั้งเดิมเขาอยู่ที่พาหุรัด นะฮะ แต่ที่นี่เนี่ยเป็นสาขาที่อยู่ในพารากอนอยู่ในห้างกลางเมืองเนี่ยชั้นจีอ่ะ ชั้นที่มี ข้าวแกงถนัดแดกสมัยก่อนนะ <laughs> แล้วเราไม่ได้เปิดแล้วก็อยู่ชั้นนี้แหละ แล้วก็ ต้องบอกว่าเชฟนี่ก็เป็นเชฟมาจากอินเดียเลยแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาฝากมาบอก หม่อมถนัดแดกใครมาปุ๊บเนี่ยมาบอกเนี่ยเฉพาะสาขานี้นะ บอกว่ามาจากหม่อมถนัดแดกเขาลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย อืม ผมเจอกันเขาบอกว่า พี่หม่อมฝากบอกให้หน่อย ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เฉพาะสาขานี้นะอย่าไปสาขาอื่นเขา เฉพาะสาขาพารากอนเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ห้างเขากลับมาเปิดเนี่ย เขาก็อยากดึงดูดคนให้เข้ามาใช้บริการ ร้าน นะฮะ โอ้ยชิ้นใหญ่มากเลยแพะ ดูควันเนี่ย โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถึงเดือนสิ้นเดือนกรกฎาคม เดือนเจ็ดอ่ะ อืม ข้าวหมกแพะ แกงแพะ โอ้ย ให้ฉันทานคนเดียวคุณต้อยมาสิ มาเอานี่เหรอ เนี่ย
อืม
มา
ไม่สาบจริงอ่ะ
ไม่ครับ ลองเลย
อืม
มา อ้าปาก <laughs> ไม่จากหลายคนกลัวอาหารอินเดียบอกว่า
กินแรง
ไม่หรอก กินได้ อย่าไปเชื่อใครถ้าคุณยังไม่ได้ลองเอง ไป อืม อยากต่อ ขนมด้วย เฮ้ย คลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ อืม